โอ้ย เตรียมเอ๋ยเตรียมโตไว้เตรียมโตตายมีคุณค่านอละนัง มาวัดนี้เตรียมปัญญาเนาะให้พร้อมเตรียมบุญ ไว้ ให้อุ่นใจ คนเฮาเอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง ลันนาม เมื่อวัดนี้ชีวิตคนเฮานี่มีความตายนั่นเป็นเทียง มันหักเลี่ยงบ่ได้เกิดตายนั่นหักคู่กัน มันน่ะเป็นจังสี่มีมาประจำโลกไปไงเอ๋ย ทุกโศกเดือดร้อนหอนสิแก้แม่นจังใด เฮามาเตรียมตัวไว้เตรียมตัวตายเตรียมไม่ก่อน ไปทางหน้าบ่เดือดร้อนอ่อนซ้อนเจ้าก่อนสิตาย เห็นคนเจ็บคนไข้ตายไปคิดแน่บ่ดอกท่านเอ๋ยหนีจังใดกะสิพอพอไว้กะบ่ฟังได้นอ บางคนตายยังน้อยตายไปแต่ยังหนุ่มพอเป็นสาวรุ่นรุ่นตายแล้วก็แม่นมี บางคนมีเงินล้นตายไปเงินบ่ซอยซื้อชีวิตซอยบ่ได้เงินทองนั้นก็หากลาย บาดว่าตายไปแล้วตายไปได้อย่างแน่คนเฮาเอ๋ยบาดว่าตายแท้ๆเอาหยังให้ก็บ่เอา สิเอาหยังไปได้เฮ็ดจังใดน้อพ่อแม่หาทางแก้ก็บ่แก้จะลงเล่นก่อนสิตาย ยังบ่ตายยังเห็นหน้าภาวนาให้เบิ่งแน่หนทางนี้หากสิแก้พระองค์ท่านเพิ่นกล่าวสอน ก่อนสิได้เดือดร้อนในหม้ออเวจีคนเลย ให้เฮามีธรรมะละอบายให้มันได้ พระพุทธองค์ทรงให้แนวทางคำให้ไต ขันผู้ใดเฮ็ดได้สิไปนาสิอยู่เย็น เห็นพระธรรมนำทางให้เลือกชีวิตก่อนสิตายเลือกเกิดได้ให้เฮาเบิง เลือกไปทางนาพุ่นถึงมองว่าสิเป็น ทางหน้าโลกนั้นเป็นย้อนคนโกรธโมโหแม่เอ๋ย พาตัวเองไปเป็นบาปกรรมบ่มียานจิตใจเลยน้อมองไม่ ไปทางไว้มันต่ำเลยนำความเดือดอ่อนโมโหหายแมนบอดี ไผผู้มีความโลภตัณหาพาอยากดอกคำเอ๋ยไปเป็นเปรตอยากอยู่เรื่อยอยากแล้วอิ่มบ่เป็น อสุรกายนั้นเป็นภพอยู่อบายภูมิ ความโลภคุ้มจิตใจอีกตัณหานั้นพาเต้นคันว่าเป็นสัตว์เสือเดรัจฉานกระทุกมากเด้อแม่เด้อย้อนว่าลงมาคนโมโหหามกะบ่ฟัง ให้ระวังใจไว้เตรียมตัวตายอย่าประมาทเด้อแม่เด้อแม่นผิดพลาดประมาทแล้วอบายนั้นเป็นที่หมาย อันว่าความตายนั้นตายไปแล้วอยากเกิดเป็นมนุษย์ประเสริฐแท้ศีลห้าให้รักษา กุศลกรรมนำพร้อมรักษาธรรมอย่าประมาทบ่ผิดพลาดเพียบพร้อมผสมสร้างดอกส่วนบุญ มีกองทุนบุญสร้างนำทางอีกแปดอย่างเด้อใจ เดิน เป็นหนทางเป็นหนทางสว่างแจ้งสวรรค์นั้นปัดมวลหลาย ย้อนว่าบุญหลายแล้วกินทานบ่ได้ขาดบ่ประมาทแท้แท้ศีลห้านั้นมันเจริญ ยังมีทางไปหน้าเจริญภาวนา กรรมฐานให้มัน เที่ยง สมาธิเพิ่นว่าไว้สงบแท้แม่ใหญ่เอ้ยไผบ่เคยพบพ่อหนทางแห่งความสงบเด้อแม่เด้อ ความสุขทางจิตใจเพิ่นว่าไปพ้นคุณ บุญกุศลส่งให้ภาวนาต่อไปทุกปันใดกะบ่วาง วิปัสสนาคงแจ้งแสงธรรมนั้นกะส่องใจ